านจ้าข้าวโพดไหมจ้า อุ๊ย อุ๊ยหนู หนู เดี๋ยวก่อนนะ เข้ามาอยู่ในนี้ทำไม
พี่ช่วยหนูหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูอธิบายทีหลังค่ะ
จ้า
เฮ้ย มันจะหายไปไหนวะ เด็กตัวแค่นี้เอง แม่ค้า
จ้า
เห็นเด็กขาวๆอวบๆตัวแค่นี้วิ่งมาแถวนี้ปะ
เด็กเหรอจ๊ะ ยังไม่เห็นเลยอะจ๊ะแถวนี้มีแต่ผู้ใหญ่ผ่านนะจ๊ะ
โอ้ย
พี่ แถวนี้ก็มีเขาอยู่คนเดียวอะ ทำไมจะไม่เห็น ผมว่า มันแปลกๆแล้วพี่
แม่ค้า นี่ขายข้าวโพดเหรอ
ใช่จ้ะ
หิวปะ
หิวพี่
งั้นฉันเอาข้าวโพดสองฝัก
ได้เลยจ้ะสองฝักนะจ๊ะ
เดี๋ยว ฉันชอบกินแบบร้อนๆนะ ขอจากในหม้อแล้วกัน
ในหม้อ อ๋อ ฉันขายหมดแล้วจ้ะเหลือแค่นี้แล้วจ้ะพ่อหนุ่มพอดีว่าวันนี้ขายดีนะจ๊ะ
โห ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ แต่ผมขอดูหน่อยนะ
ปล่อยไม่ได้จ้ะ ฉันจะโกหกทำไมล่ะจ๊ะฉันก็อยากขายของให้พ่อหนุ่มนั่นแหละแต่ว่ามันหมดแล้วจริงๆนะจ๊ะเหลือแค่นี้แล้วจ้ะ
อ่ะ เอาจากนี้ก็ได้ หายไปไหนวะ
นี่จ้ะ20 บาทจ้ะ
จ่ายตังค์ดิ
ขอบคุณจ้ะ
หายไปไหนวะพี่
นั่นดิ เอาไหมคะ
จ้ะ
ขายยังไม่ทันหมดเลยอ่ะ ทำไมรีบเก็บอ่ะ
อ๋อ ฉันต้องไปขายตลาดนึงนะจ๊ะ ต้องรีบไปอีกที่หนึ่ง ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
ได้วะ
พ่อหนุ่มจ๊ะ ช่วยยกหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีว่าฉันยกไม่ไหวนะจ๊ะ
ไปช่วยดิ
ก็ไหนบอกว่าขายหมดแล้วไงครับ ทำไมยกไม่ไหวอ่ะ
ปวดเอวจ้ะเอวเคล็ดยกทุกวันเลย
เฮ้ย ทำไมมันหนักอย่างเงี้ยไหนบอกว่าหมดแล้วอ่ะ มันมีอะไรข้างในวะ
สูตรลับจ้ะ คือ มันเป็น สูตรลับของที่ร้านฉันนะจ๊ะ บอกใครไม่ได้จริงๆ ในนี้มี หินอยู่ ข้าวโพดจะได้นุ่มๆ ช่างมันเถอะจ้ะ ช่วยฉันยกเถอะคนละข้างนะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ วันหลังแวะมาอุดหนุนด้วยนะ ฉันไปก่อนละจ้า
ข้าวโพดบ้าอะไรวะต้มกับหิน
พี่พัด นี่มันรองเท้าเด็กนั่นไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ย หน่อยแม่ค้า กล้ามาหลอกเราได้ไงวะเนี่ยรีบตามไปเร็ว
ค่อยๆนะจ๊ะ
ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ปลอดภัยแล้วจ้ะ ทีนี้หนูบอกพี่ได้หรือยัง ว่าทำไมพวกเขาถึงตามหาหนูแบบนั้นน่ะ
พวกเขาเป็นบอดี้การ์ดของพ่อหนูเองค่ะ พวกเขาต้องการจับหนูไปรีดค่าไถ่ค่ะ หนูก็เลยต้องหนีแบบนี้
มิลินลูก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พี่ภพกับพี่พัด จะดูแลมิลินแทนพ่อนะ พ่อต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด มิลินห้ามดื้อ ห้ามซน ต้องเป็นเด็กดีนะรู้ไหม
ค่ะ พ่อ
แต่ถ้ามิลินคิดถึงพ่อเนี่ย มิลินโทรหาพ่อได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ภพ พัด ฉันฝากดูแลมิลินด้วยนะ
ครับคุณอติ
คุณหนูมิลินคะ คือว่า พี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหม โทรศัพท์พี่เงินหมดอ่ะ พี่อยากโทรหาแม่นะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาไงต่อทีเนี้ย
ทีนี้ก็หาจังหวะลักพาตัวมันไปเรียกค่าไถ่สิวะ
เราจะไม่โดนตำรวจจับเหรอพี่
หรือมึงจะทำงานจนหัวงอกแล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะรวยวะ คิดบ้างสิ เฮ้ย ไอ้ภพรีบไปจับตัวแล้ว
โอ้ อย่างกับละครเนี่ย
พี่ช่วยหนูจนกว่าพ่อจะกลับมาได้ไหมคะ
ได้จ้ะ พี่จะช่วยหนูเองนะ ตอนนี้ซ่อนก่อนนะ
ทำไมมันไวจังวะพี่ เอาไงต่อดีครับ
ไม่รู้แหละ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามหาตัวมันให้เจอ เดี๋ยวแกไปทางนั้นฉันจะไปทางนี้
ครับ
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะ
จับมันได้เลยครับคุณตำรวจ ผู้หญิงคนนี้แหละ
จับฉันทำไมล่ะคะคุณตำรวจ
ผมได้รับแจ้งมาว่าคุณลักพาตัวเด็กไป
ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ ฉันถูกใส่ร้ายค่ะ ฉันก็เป็นแค่แม่ค้าขายข้าวโพดอ่ะฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะคุณตำรวจเชื่อฉันนะคะ
งั้นผมขอค้นในหม้อได้ไหม
คุณ ตำรวจ
เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ แกบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเด็กไปซ่อนไว้ที่ไหน
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่อง
คุณตำรวจครับ ผู้ชายสองคนนั้นต่างหาก ที่เป็นคนร้าย
หนู เป็นไงบ้างจ๊ะ
หนูหายใจไม่ค่อยออกเลยอะค่ะ
มานี่มา หนูจำเบอร์คุณพ่อได้ไหมคะ
หนูจำไม่ค่อยได้อะค่ะ
จำไม่ได้เลยเหรอ ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าหนูจำได้เมื่อไหร่เนี่ยรีบโทรบอกคุณพ่อเลยนะบอกให้คุณพ่อมาช่วยนะ
ค่ะ
เข้าไปดูตรงนั้นกันจ้ะ พี่ไปก่อนนะ
พ่อคะ
นี่พวกแกสองคน กล้าหักหลังฉันได้ยังไง เตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย กรรมที่พวกแกก่อ ต้องชดใช้ให้หมด คุณตำรวจครับ จับมันไปได้เลยครับ
คุณตำรวจครับ เราอธิบายได้นะครับคุณตำรวจอย่าจับผมนะครับคุณตำรวจปล่อยผมก่อน
คุณครับ ตอนนี้ลูกสาวผมอยู่ที่ไหนครับ
ตามฉันมานะคะ ทางนี้ค่ะ หนูจ้าพ่อมาแล้วจ้า
พ่อ
มิลิน มิลินเจ็บตรงไหนไหม เป็นอะไรหรือเปล่า มิลินรู้ไหมลูก พ่อเป็นห่วงลูกมากเลยนะ
พี่คนนี้เป็นคนช่วยหนูไว้ ขอบคุณนะคะ พี่คนสวย
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ช่วยลูกสาวผมไว้เนี่ย เธอต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่เห็นน้องปลอดภัยฉันก็ดีใจแล้วค่ะ